เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
จิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยาก ผู้มีปัญญาสามารถควบคุมให้ตรงได้ เหมือนช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้น
ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ กับสิ่งร้ายๆที่พบที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราได้รับโอกาสดีๆมาอยู่ที่นี่ วัดชลประทานรังสฤษดิ์ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามานั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งมีธรรมะของท่านปัญญานันทภิกขุ ท่านอาจารย์เป็นผู้บอกสอนเราเป็นบอกท่านบอกชี้ทางให้เราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าดอกไม้ใจซึ่งเราเพิ่งเคยได้ยิน ดอกไม้ใจกับดอกไม้จันทน์เมื่อวานนี้นะคะที่ท่านได้บอกสอนเรา และสิ่งที่ท่านอาจารย์บอกสอนเราต่อนั้นก็คือว่าการบูชาพระพุทธเจ้านั้น ที่สุดก็คือการปฏิบัติบูชาใช่ไหมเจ้าคะเจ้าค่ะ
ใช่ ถ้าบริษัท ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งนั่นแหละคือการบูชาตถาคตอย่างยิ่งไม่เห็นบอกว่า ดอกไม้ เครื่อง ที่เราเอามาดอกไม้ ที่เอามาบูชาแบบ อามิสบูชาเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สรรเสริญเพราะพระองค์นี่เมตตาสูงสุด สงสารแม้แต่เขาดอกไม้สักดอกก็ต้องซื้อมาน่ะ ธูปเทียนก็ต้องซื้อมา แล้วพระองค์นี่รักพุทธบริษัทหรือ รักดอกไม้ล่ะ รักพุทธบริษัทที่ ให้เขามีชีวิตคนไม่มีศีลให้มีศีลคนไม่มีสมาธิมีสมาธิคนมีปัญญามีปัญญาพอเขาได้อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นสามีภรรยาก็เป็นสามีภรรยาคู่ชีวิตเป็นคู่สร้างคู่บุญคู่บารมี ไม่ใช่คู่บาปไม่คู่เวรคู่กรรม ตรงนี้เราจะทำยังไงถึงจะให้คนเข้าใจ การปฏิบัติบูชาเป็นดอกไม้ใจที่ใช้กันได้ตั้งแต่ วินาทีนี้ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่าไปคิด เศร้ากันตอนที่นอนอยู่ในหีบ อย่าต้องไปนั่งแหมรำพึงรำพัน พูดคำเพราะๆแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่ดอกไม้ใจไปไหนเสีย ที่ไม่ให้เขาสักดอกไม่ได้เหรอ ให้เขารู้สึกสดชื่น ให้เขารู้สึกมีความเบิกบาน สังคมเรากำลังขาดอย่างยิ่งคือ การเอาดอกไม้ใจมาให้กัน อันเราต้องมาช่วยกันเถอะ ทำดอกไม้ใจให้เกิดขึ้น ที่ทุกคนต้องรู้ว่าเราคือต้องรักษาใจกัน
ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วที่ท่านอาจารย์บอกว่า บูชาพระตถาคตอย่างสูงสุดคือการปฏิบัติตามธรรมอยู่ปฏิบัติ
ตามวินัย
ใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วก็
ใช่
สมควรตามธรรมตามสมควรมันคือยังไงเจ้าคะขอคำอธิบายเพิ่มเติมเจ้าค่ะ
ที่จริงพระองค์เนี่ยเมตตากับพวกเราเนี่ยสูงมาก คำว่าปฏิบัติธรรมของท่าน อันนี้ต้องขออนุญาตว่า เราเกิดมาโชคดีที่พบครูบาอาจารย์ แต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยนะฉันก็เอ่ยไม่หมดขอเอ่ยสักสองท่านที่ เราคุ้นเคยนะ หรือสามท่านก็คือหลวงพ่อชาอย่างเงี้ย คือหลวงพ่อพุทธทาส ได้สรุปธรรมของพระเจ้าเนี่ย พระองค์ได้ตรัสไว้ไงอ่ะ ธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุขอ่ะ ผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุข เดินด้วยสติ กินข้าวโภชเดมัตตัญญุตา กินรู้จักประมาณในการบริโภค มันก็ไม่กินหมดเนื้อหมดตัวหรอก แต่นี่ไม่ใช่ มันรู้จักไม่เพียงแค่เอา รู้จักประมาณในการบริโภค บางคนไปแปล ทำร้ายตัวเองด้วยโภชเนมัตตัญญุตุงกินเอาพุงเป็นประมาณ อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเห็นเราพบอยู่ขณะนี้ดังนั้นเราต้องปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หลวงพ่อพุทธทาสจึงเมตตาเรามากแล้วท่านยอมแล้วก็คือ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ไม่เอาแล้วว่าไปอยู่กับ เข้าฟอร์มเข้าแบบอะไรต่ออะไรไม่เอา แล้วเราจะเห็นเลยว่าเวลาท่าน ทำอะไรเราเห็นเนี่ย เช่นนั่ง เอามือค้ำกายอยู่ นี่คือปฏิบัติธรรม ไม่เอาคำว่าบุคลิกอยู่แค่หนึ่งหรือสองสาม มันบุคลิกทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องปฏิบัติธรรม ดังนั้นพระพุทธรูปเนี่ยที่เราบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมี70 กว่าปางที่จริงไม่ใช่มีไม่รู้กี่แสนปาง นั้นหมายความว่าพระเจ้านี่ ชีวิตยังใช้ดำเนินกิจกรรมเช่นเรา แต่ว่าตั้งแต่พระศอขึ้นไป เราจะเห็นใบหน้าของพระองค์หน้าเดียว งั้นเราชาวพุทธหยุดหลายหน้ากันเถอะ จงมาเป็นชาวพุทธหน้าเดียวกันบ้าง เช้าหน้าเที่ยงหน้าเย็นหน้าคบกันยาก แต่ถ้าพระเจ้านี่มีหน้าเดียวนะ คือหน้าเมตตา ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าปัญญาที่ประเกศ หน้าบริสุทธิ์สายตามองตัวเอง ส่วนข้างล่างนั้นบางทีนั่งพับเพียบบางทีนั่งขัดสมาธิบางทีนั่งยกไม้ยกมือแล้วแต่ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำกายเคลื่อนไหวแต่ใจสงบ กายแสวงหาแต่ใจต้องรักษาอันนี้คือหลวงพ่อพุทธทาสได้เปิดทางตรงนี้เรา การทำงานคือการปฏิบัติธรรม หลวงพ่อปัญญาจึงเอามาพูดจนกระทั่งเป็นวิถีชีวิตท่านนะ งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ก็หลวงพ่อพุทธทาสต่ออีก ทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงาน ถ้าชาวพุทธอยู่กันอย่างนี้ได้ เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเห็นค่าของพระศาสนา ที่หลวงพ่อชาเหมือนกัน ปฏิบัติธรรมของท่าน ก็คือการที่รู้จักมองทุกอย่างให้เป็นธรรม ไม่มีอะไรตรงไหนที่ไม่เป็นธรรม งั้นธรรมะคือสิ่งที่ต้องเอามาประกอบตัวเอง สอนอริยสัจสี่เรา ท่านยกปากกาขึ้นมาปากกานี้ยาวหรือสั้น บางคนบอกสั้นบางคนบอกยาว นั่นคือไม่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคือ มันเท่านี้ มันเท่านี้ มันไม่ยาวไปสั้นนี่ ทีพอเป็นได้อย่างนี้มันก็กลายเป็น ธรรมะเกิดขึ้นในใจ ดังนั้นอาคารหลังนี้ทั้งหมดนะ หนึ่งชื่อ ก็คือชื่อหลวงพ่อปัญญา ในนี้ทั้งหมดให้เป็นที่เรียนรู้ธรรมะ ใครเข้ามาในนี้ ต้องได้สิ่งที่เป็นฐานรากจริงๆก็คือพละห้า หรืออินทรีย์ห้า ชั้นล่างสุด ศรัทธา ชั้นที่สองวิริยะ ชั้นที่สามสติ ชั้นที่สี่สมาธิ ชั้นที่ห้าคือปัญญา แล้วแต่ละชั้นเนี่ยเราใส่ค่าให้เห็นว่า คุณเมื่อเข้ามา ชั้นล่างนั้น คุณศรัทธาเรื่องอะไรทำอะไรเราร่วมมือหมด แต่ขออย่างเดียวคุณต้องตัดอบายได้ อย่าเอาอบายเข้ามาทำลายให้ศรัทธาพระเจ้าอย่าไปศรัทธาเรื่องอื่น เอาใครจะ ต้องการ บวชต้องการอะไรมาเลย ใครต้องการจัดแต่งงานจัดพื้นที่ให้เขาได้แต่งงาน ทำไมต้องมาเริ่มต้นชีวิตให้ถอยหลังไปสู่ความยากจนแล้วจึงต้องสร้างเนื้อสร้างตัว เราต้องคุ้มครองปกป้องชาวพุทธไม่ให้ไปสู่อบายก่อน หลวงพ่อพุทธทาสใช้ว่า เราแต่งงานกันนี้ต้องเป็น ธรรมสมรส หลวงพ่อปัญญาก็เหมือนกันให้เป็นธรรมสมรส เป็นชีวิตที่ มีคู่เพื่อร่วมเดินทางไปสู่นิพพาน พอมาชั้นที่สองนี้เป็นชั้นบริหารงาน ก็มีผู้รับผิดชอบแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายขึ้นมารับผิดชอบอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบริหารงานอันนี้ใช้ความเพียรนะ เสร็จแล้วพอชั้นที่สามสติ ชั้นนี้ต้องเข้าไปดูแล้วเมื่อไหร่ก็ตามต้องให้ได้ไป สี่เรื่อง หนึ่งต้องรู้จักพระพุทธเจ้าไว้ได้ สองรู้จักหลวงพ่อปัญญาให้ได้ สามรู้จักงานของหลวงพ่อปัญญาให้ได้ สามต้องรู้จักตัวเองก่อนจบชั้นนี้ออกไปเนี่ย ให้รู้จักตัวเองด้วย สี่อย่างต้องให้ได้เมื่อขึ้นมาชั้นนี้จึงจัด ตรงนี้ขึ้นมาเรียกว่า แดนอัศจรรย์แห่งธรรม หรือเรียกว่า spiritual complex นี่คือสิ่งที่ต้องทำในชั้นนี้พอชั้นที่สี่ เป็นชั้นที่ ห้องประชุม ห้องประชุมนี่หลากหลายจะใช้ประชุมอะไรเราไม่ได้เป็นผู้ที่เรียกว่าปิดกั้น เราภาพจิตรกรรมของเชอร์แมนมาอยู่ข้างหน้าหมดกลอนหลวงพ่อพุทธทาสคุณต้องอ่านอย่างน้อยคนจะก่อนเข้าไปในห้องประชุมต้องอ่านให้ได้คนละหนึ่งบท ยกจิตวิญญาณก่อนดิ แล้วพอถึงชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า ชั้นนี้ถือว่าเป็นแดนบูชา เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ขาดธรรมะสองข้อไม่น่าจะอยู่ในโลกหรอก หนึ่ง ปูชาจะปูชนียนัง บูชาบุคคลทุกคนบูชา เราก็บูชาพระพุทธเจ้าโดยรับพระธาตุจากสี่ประเทศมาเราเรียกว่า พระบรมสารีริกธาตุสี่แผ่นดิน ประเทศไทยศรีลังกาพม่า แล้วก็ อินเดีย
ท่านอาจารย์เจ้าขา ยังมีเรื่องน่าสนใจต่อจะขอโอกาสท่านอาจารย์กลับมาอีกนะเจ้าคะ บูชาสิ่งที่ควรบูชาแล้วยังมีอีกต้องขอโอกาสต่อเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราคงต้องลานะคะเราจะกลับมาสัปดาห์หน้ามาสนทนากับท่านอาจารย์ต่อยังมีเรื่องดีๆอยู่ที่นี่เรามีปฏิทินนะคะชีวิตสดใส ใจเบิกบานเราจะผ่านสถานการณ์ไปด้วยกันท่านที่อยากจะได้ปฏิทินท่านอาจารย์พุทธทาสมีคำสอน และท่านก็เนี่ยค่ะ เราจะได้เห็นมีคำกลอนบอกสอนนะคะส่ง ชื่อที่อยู่มาที่สำนักพิมพ์สุขภาพใจนะคะแล้วก็มีสแตมป์30 บาท จะส่งปฏิทินไปให้และเราก็จะผ่านสถานการณ์โควิด -19 นี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลาเราจะกลับมาใหม่แล้วก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ได้สนทนาต่อนะเจ้าค่ะ
ออกและ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ